รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
พบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณา สิงห์บูรณาและนี่คือรายการโลก360องศาค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับรายการโลก 360 องศา และเรื่องราวของการศึกษาการพัฒนาคนเพื่อมุ่งไปสู่การสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพครับ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับการพัฒนาของประเทศไทยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติของการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ เพราะว่าเคยมีการวิเคราะห์ไว้ว่า ถ้าประเทศไทยอยากหลุดพ้นจากการเป็นประเทศกับดักรายได้ปานกลาง ก็ต้องมีการพัฒนาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็สร้างสรรค์นวัตกรรมของตนเอง เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการ โดยหนึ่งในมิติที่เคยมีการพูดถึงกันก็คือว่าการยกระดับการทำเกษตรกรรมของประเทศไทยครับ ให้กลายเป็น
Smart Farming หรือเกษตรกรรมสมัยใหม่ ถ้าเริ่มต้นจากคำถามที่ว่าทำไมประเทศไทยต้องพัฒนาการเกษตรให้เป็นแบบ Smart Farming ก็คงต้องขอยก 3 กรณีพื้นฐานที่มักจะเกิดขึ้นกับเกษตรกรไทยในอดีตครับ 1. คือผลผลิตราคาตกต่ำจากปริมาณที่ผลิตออกมาพร้อมๆกันจากหลายที่ 2. คือคุณภาพที่ไม่สม่ำเสมอ แล้วแต่ลมฟ้าอากาศในฤดูการเพาะปลูกนั้นๆ และ 3 คือผลิตได้ขายได้แต่สุดท้ายขาดทุนครับ ดังนั้นถ้าควบคุมได้ว่าจะให้ผลผลิตออกช่วงไหนปริมาณเท่าไร รวมถึงควบคุมคุณภาพของผลผลิตได้ และสามารถบริหารจัดการต้นทุนการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกษตรกรไทยก็จะก้าวข้ามปัญหาพื้นฐานที่เคยพบเจอในอดีต ซึ่ง Smart Farming หรือเกษตรกรรมสมัยใหม่ จะเป็นหลักการสำคัญครับที่ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ นอกจากนั้นแล้วถ้าเรามองไปที่ภาพใหญ่ของการพัฒนาประเทศ ก็จะทราบว่าประเทศไทยกำลังมุ่งปรับเปลี่ยนรูปแบบการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไปสู่รูปแบบที่เรียกว่า BCG Economy คือเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว เพื่อต่อยอดจุดแข็งของประเทศไทยในการเป็นประเทศเกษตรกรรมที่มีความหลากหลายทางชีวภาพ โดยใช้กลไกทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้สามารถผลิตสินค้าและบริการที่มีมูลค่าสูงขึ้น พูดง่ายๆก็คือ เราต้องเปลี่ยนจากทำมากได้น้อย ไปสู่การทำน้อยได้มาก โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ซึ่งวิธีการของ Smart Farming ก็จะมุ่งไปสู่ผลลัพธ์แบบนั้นแหละครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่สนับสนุนว่าประเทศไทยต้องพัฒนาการเกษตรไปสู่ Smart Farming ก็คือสถานการณ์โลกที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งหลายประเทศผลิตอาหารได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการการบริโภคภายในประเทศ เนื่องจากประชากรเพิ่มขึ้น พื้นที่เพาะปลูกลดลง และผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่ทำให้ฤดูกาลแปรปรวน จึงเริ่มมีการคาดการณ์ว่าจะเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่า Food Crisis หรือวิกฤตอาหารโลก ดังนั้นแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน จึงมองถึงการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารควบคู่กันไป ประเทศไทยมีต้นทุนดีกว่าอีกหลายประเทศครับ เพราะเรามีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และคนไทยมีทักษะด้านการเกษตรทำให้ผลผลิตเพียงพอต่อความต้องการในประเทศ เรามีรายได้จากการเกษตรประมาณ 10% ของ GDP และเกินกว่าครึ่งของรายได้ส่วนนี้ก็มาจากการเพาะปลูกครับ เหตุผลที่ว่ามาทั้งหมดนี้ก็สนับสนุนแนวคิดที่ว่าประเทศไทยควรจะต้องยกระดับการเกษตรให้เป็น Smart Farming หรือเกษตรกรรมสมัยใหม่
คุณผู้ชมครับ พอพูดถึงคำว่า Smart Farming เกษตรกรบางคนก็จะนึกถึงภาพโรงเรือนเพาะปลูกที่ต้องลงทุนสูง นึกถึงภาพเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทันสมัย ซึ่งอาจจะไม่คุ้นเคย แล้วก็เขาไม่ได้ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันในการทำไร่ทำนาของเขา แล้วก็นำไปสู่การมองว่าเรื่องของ Smart Farming เป็นเรื่องเกินตัวสำหรับเขาครับ นั่นก็เลยทำให้การพัฒนาแล้วก็การขยายตัวของ Smart Farming ของประเทศไทย เป็นไปได้ค่อนข้างช้า ทั้งๆที่จริงๆแล้วเรามีหน่วยงานที่พร้อมจะสนับสนุนเรื่องนี้อย่างจริงจัง ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนครับ
หลักของ Smart Farming ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการใช้ความรู้ประสานกับเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาเกษตรกรรมใน 4 ด้านหลักๆ ครับ ด้านที่ 1 คือการลดต้นทุนการผลิต ด้านที่ 2 การเพิ่มคุณภาพและมาตรฐาน ด้านที่ 3 การลดความเสี่ยงที่เกิดจากโรคและศัตรูพืช รวมถึงภัยธรรมชาติ และด้านที่ 4 การจัดการส่งผ่านความรู้โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยทั้ง 4 ด้านที่ว่านั้นจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำเป็นจุดเริ่มต้น เพราะก่อนที่จะตัดสินใจเพาะปลูก ต้องรู้ข้อมูลความต้องการของตลาดก่อนเป็นอันดับแรก จะได้ผลิตสิ่งที่ตลาดต้องการได้ถูกที่ถูกเวลาในปริมาณที่เพียงพอ เมื่อรู้ว่าต้องผลิตอะไร เวลาไหน ปริมาณเท่าไรแล้ว ก็ต้องผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ทรัพยากรต้นทุนให้คุ้มค่าที่สุดครับ ข้อมูลน้ำฝน ปริมาณน้ำกักเก็บ ข้อมูลดิน และข้อมูลลักษณะนิสัยของพืช ศักยภาพของแรงงาน และขนาดพื้นที่จะต้องถูกนำมาคำนวณเพื่อวางแผนจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี ทั้งในเชิงคุณภาพและปริมาณ ดังนั้นการจัดการกับ Big Data จึงสำคัญมากครับ เมื่อจัดการกับข้อมูลรอบด้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่การบริหารจัดการพื้นที่เพาะปลูกแต่ละแปลงได้อย่างแม่นยำ ยิ่งไปกว่านั้นครับ คือปัจจุบันนี้เรื่องของ IoT หรือ Internet of Things ที่หมายถึงทุกอย่างที่เชื่อมต่อและแบ่งปันข้อมูลกันผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ได้เข้ามามีบทบาทต่อชีวิตมนุษย์ในมิติที่หลากหลายยิ่งขึ้น ดังนั้นการจัดการกับ Smart Farming ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจึงเกิดขึ้น เราสามารถตรวจสอบสภาพแวดล้อมที่มีผลต่อการเติบโตของพืชได้ เช่น ค่าคุณภาพของดิน แสงแดด ความชื้น แล้วนำไปคำนวณหาปริมาณน้ำและปุ๋ยที่เหมาะสมได้ ปัจจุบันนี้ก็มีการคิดค้นแอปพลิเคชันขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ทั้งจากภาครัฐและเอกชน และถ้าจะมองไปไกลกว่านั้นอีก คือการพัฒนาของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถคิดหรือตัดสินใจได้เอง กำลังจะเข้ามามีบทบาทต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์มากขึ้นทุกวัน รถยนต์ขับเองได้ก็มีจริงแล้วนะครับ โดรนส่งของอัตโนมัติก็มีจริงแล้ว ดังนั้นจากกลเกษตรแบบไร้คนขับ หรืออาจจะถึงขั้นตัดสินใจได้เองได้ จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ ภาพการพัฒนา Smart Farming ของโลกจะพัฒนาไปได้อีกไกลมากครับ ดังนั้นประเทศไทยเราต้องรีบปรับตัวและไล่ตามให้ทัน
โครงการ Smart Farming นะคะของตำบลท่ามะนาวค่ะมีการขับเคลื่อนมาตั้งแต่ปลายปี 2563 ค่ะร่วมกับบริษัทปตท.ค่ะมีการทดลองใช้ระบบให้น้ำอัจฉริยะ IoT จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเรื่องของการทำ Smart Farming ในประเทศไทยยังไม่ขยายตัวในวงกว้างเท่าที่ควร เพราะว่าเกษตรกรยังกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะต้องลงทุนกับอุปกรณ์ ยังมีความกังวลเรื่องขีดความสามารถในการใช้งานและซ่อมบำรุงอุปกรณ์ แล้วก็ประกอบกับการทำ Smart Farming ให้มีประสิทธิภาพ ต้องใช้ฐานข้อมูลที่ถูกจัดเก็บโดยหน่วยงานที่แตกต่างกัน ดังนั้นถ้าจะก้าวผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะครับ จะต้องมีตัวแทนที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงทำหน้าที่ในการสร้างความรู้ความเข้าใจ เชื่อมโยงทรัพยากรต่างๆ เชื่อมโยงฐานข้อมูล เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปใช้ได้จริง แล้วก็ที่สำคัญครับ ต้องลงมือทำให้เห็นตัวอย่างเป็นรูปธรรมครับ
ซึ่งคนรุ่นใหม่จะเป็นกำลังสำคัญในการเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้เร็วขึ้นครับ เพราะมีศักยภาพด้านการเรียนรู้และใช้เทคโนโลยี รวมทั้งเติบโตมาในยุคที่รู้ถึงวิธีการในการเข้าถึงข้อมูล ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ หากส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่สนใจเกษตรกรรม ใช้ความรู้ความสามารถกลับภูมิลำเนาช่วยพัฒนาบ้านเกิด ก็จะช่วยให้การขับเคลื่อน Smart Farming ไปได้เร็วขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นหากกลุ่มผู้ขับเคลื่อนมีความเข้าใจถึงเรื่องเกษตรยั่งยืนด้วยแล้ว ก็จะทำให้กระบวนการการพัฒนาที่เกิดขึ้น เป็นไปในแนวทางเพื่อความยั่งยืนของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งกลุ่มปตท.ก็มีการดำเนินงานส่งเสริม Smart Farming ภายใต้โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท.โดยนำพนักงานส่วนหนึ่งจากโครงการ Restart Thailand ที่เป็นโครงการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่ ช่วยลดอัตราการว่างงานจากวิกฤตโควิด -19 จำนวน 276 อัตรา จากทั้งหมด 25,000 อัตรา ให้มาช่วยงานในโครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มกลุ่มปตท.โดยโครงการนี้มุ่งเน้นงานพัฒนาสังคม 2 ด้าน คือ Smart Farming และ Smart Marketing ซึ่ง Smart Farming จะเป็นการนำเอานวัตกรรม ความเชี่ยวชาญ และเทคโนโลยีของกลุ่มปตท.มาใช้เพื่อยกระดับกระบวนการผลิตและการเพาะปลูก พัฒนาผลผลิตทางการเกษตร ภายใต้การพัฒนา Smart Farming ก็จะพัฒนา 4 ด้านควบคู่กันไปครับ ด้านที่ 1 Smart Farmer โดยจะช่วยเพิ่มทักษะการบริหารจัดการต้นทุน รายได้ และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเกษตรกรรม ด้านที่ 2 Smart Analysis คือการวิเคราะห์ปัญหาการเพาะปลูก โดยใช้เทคโนโลยีเพื่อให้ได้ปริมาณและคุณภาพของผลผลิตที่แม่นยำ ด้านที่ 3 Smart Farming หรือเกษตรกรรมสมัยใหม่ ที่นำเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการเพาะปลูก และสามารถควบคุมได้ด้วยเทคโนโลยี ด้านที่ 4 คือ Smart Marketing โดยการใช้เทคโนโลยีเพื่อการตลาดและการซื้อขาย รวมถึงการจัดหาแหล่งรับซื้อ หรือตลาดรองรับที่แน่นอน โดยทั้ง 4 Smart จะทำให้เกิดต้นแบบของ Smart Farming ที่เหมาะสม และชุมชนสามารถนำไปต่อยอดเพื่อลดรายจ่ายสร้างรายได้ให้เหมาะสมอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ทางกลุ่มปตท.ได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าภายในปีพ.ศ. 2564 นี้จะพัฒนาให้ได้ 25 พื้นที่ และภายใน 3 ปีจะพัฒนาให้ได้ 45 พื้นที่ ปัจจุบันมีความคืบหน้าไปแล้วในหลายโครงการ อย่างเช่นที่ท่ามะนาว จังหวัดลพบุรีแห่งนี้
โครงการ Smart Farming นะคะของตำบลท่ามะนาวค่ะมีการขับเคลื่อนมาตั้งแต่ปลายปี 2563 ค่ะร่วมกับบริษัทปตท.ค่ะ โดยมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มศักยภาพแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะเรื่องโรคแมลง
ที่นี่มีการทดลองทำโรงเรือนเพื่อลดการรบกวนของแมลง และลดการใช้สารเคมี
โดยมีการก่อสร้างโรงเรือนต้นแบบ 3 โรงเรือนค่ะ แล้วก็มีการทดลองใช้ระบบให้น้ำอัจฉริยะ IoT จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้และสถาบันนวัตกรรมของปตท.ค่ะ
มีการใช้ระบบน้ำอัตโนมัติเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำ โดยคำนวณให้สอดคล้องกับชนิดของพืช ชนิดดิน ความชื้นในอากาศ และแรงดึงความชื้นใต้ดิน
ในส่วนของอุปกรณ์ของระบบการให้น้ำอัจฉริยะนะครับ ประกอบไปด้วยตัวรับสัญญาณจากตัววัดค่าความชื้นนะครับ เพื่อที่ใช้ในการสั่งเปิดหรือปิดตัววาล์วมอเตอร์นะครับ และนี่คือตัววัดค่าความชื้นนะครับ ตัววัดระดับน้ำเพื่อส่งสัญญาณไปที่ระบบเพื่อที่จะดูว่าน้ำเนี่ยมีการเปิดหรือปิด
นอกจากนั้นยังมีการประยุกต์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนสำหรับระบบน้ำอัจฉริยะในโรงเรือน มีการประยุกต์ใช้โดรนเกษตรเพื่อให้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพและลดต้นทุนค่าแรงงาน นอกจากนั้นยังเชื่อมโยงเครือข่ายที่สนับสนุนทุนและองค์ความรู้ เพื่อต่อยอดการพัฒนาให้ได้มากยิ่งขึ้น
ทีมงาน Restart Thailand ได้สนับสนุนวิสาหกิจค่ะในเรื่องของการจัดทำโครงการของงบประมาณจากหน่วยงานรัฐและเอกชนต่างๆ ให้กับตำบลท่ามะนาว
ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นว่าการพัฒนา Smart Farming ในพื้นที่ที่มีการเพาะปลูกอยู่แล้ว จะต้องมีการวิเคราะห์ปัญหาก่อน แล้วจึงคิดหาวิธีการแก้ไข
ทางเกษตรกรมีการเพาะปลูกฟักทองนะคะ ในพื้นที่โล่งแจ้งทำให้เพาะปลูกเพียง 1 รอบต่อครั้งในฤดูกาลเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งทำให้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด แต่หากนำมาเพาะปลูกในโรงเรือนที่มีระบบ IoT ควบคุมนะคะ ก็จะสามารถทำให้เพาะปลูกได้สูงถึง 3 รอบต่อปีเลยค่ะ
โดยที่เราได้ออกแบบนะคะ ให้ควบคุมและรักษาสมดุลนะคะ ของการปลูกฟักทองให้ได้มาตรฐาน ซึ่งจะประกอบไปด้วยระบบให้น้ำเซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน แล้วก็ระบบให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนนะคะ รวมไปถึงในส่วนของเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ แล้วก็ระบบแสงนะคะ ที่จะปิดเปิดไฟในโรงเรือน ซึ่งจะทำให้เราสามารถปลูกฟักทองได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ที่นี่มีปัญหาเรื่องผลผลิตที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด ดังนั้นทีมงาน Restart Thailand จึงต้องเริ่มต้นจากการคำนวณปริมาณความต้องการของตลาด แล้วค่อยมาหาวิธีการผลิตให้ได้ตามนั้น โดยการจัดทำโรงเรือนให้สามารถควบคุมน้ำ ควบคุมแสง ควบคุมแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการเติบโต และให้ผลผลิตของพืชได้ ก็จะสามารถกำหนดพฤติกรรมการเติบโต และวางปฏิทินผลผลิตล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
คำนวณจากความต้องการในปี 2565 นะคะ ซึ่งความต้องการของตลาดเนี่ยจะอยู่ที่ 6,000 กิโลกรัมต่อสัปดาห์เลยค่ะ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ เราจึงได้ออกแบบแปลงให้สามารถที่จะปลูกฟักทองเนี่ยได้อยู่ที่ 100 ต้นเลยค่ะ ซึ่ง 1 โรงเรือนของเรานะคะ ก็จะสามารถปลูกฟักทองนะคะ ได้อยู่ที่ 200 ต้นเลยค่ะต่อรอบ ซึ่ง 1 ลูกแม่พันธุ์นะคะ จะสามารถเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ได้สูงถึง 330 เมล็ดเลยค่ะ แล้วก็ใน 1 ต้นนะคะ เราจะเก็บลูกแม่พันธุ์ไว้เพียงแค่ 2 ลูกเท่านั้นนะคะ เพื่อความสมบูรณ์ที่สุดค่ะ
เป็นการปลูกผักเลี้ยงรวมกับสมุนไพรอื่นๆนะครับที่จะทำให้ ผลผลิตนะครับออกมาเพียงพอและมีประสิทธิภาพรวมทั้งมีคุณภาพที่ดีด้วยครับผม
กิจกรรมหนึ่งภายใต้แนวคิดการพัฒนา Smart Farming ก็คือการสร้างเมล็ดพันธุ์คุณภาพครับ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์คุณภาพมีผลโดยตรงต่อผลผลิตทางการเกษตรครับ ซึ่งปัจจุบันเกษตรกรอาจจะต้องเสียเงินจำนวนไม่น้อย ในการไปซื้อเมล็ดพันธุ์คุณภาพเหล่านั้นจากบริษัทห้างร้านที่มีเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย มีการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี จนสามารถคัดเลือกพันธุ์ที่มีความเหมาะสม มีความโดดเด่นในด้านต่างๆ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราสามารถใช้หลัก Smart Farming ไปช่วยให้เกษตรกรมีขีดความสามารถในการสร้างเมล็ดพันธุ์คุณภาพได้ด้วยตัวเอง เขาจะลดต้นทุนส่วนนี้ไปได้มาก แล้วก็จะทำให้การทำการเกษตรมีความยั่งยืนด้วยนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือว่าในแผนพัฒนา Smart Farming ของประเทศไทย เคยมีการพูดถึงว่าอยากให้ประเทศไทยครับเป็นศูนย์กลางเมล็ดพันธุ์ของโลก หรือว่าเป็น Seed Hub นั่นเองครับ
อันที่จริงแล้วประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์พืชที่มีศักยภาพของภูมิภาคเอเชีย ทั้งในแง่ของการเป็นผู้ผลิตที่พัฒนาเองในประเทศ และการรับจ้างผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีการพัฒนามาจากต่างประเทศ ทำให้ไทยเป็นฐานการผลิตเมล็ดพันธุ์พืชที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ดังนั้นหากเกษตรกรไทยมีศักยภาพในการผลิตมากขึ้น ก็จะส่งผลประโยชน์ที่ไม่ใช่เพียงแค่ปริมาณผลผลิตทางการเกษตรเท่านั้น แต่ยังเพิ่มโอกาสในตลาดเมล็ดพันธุ์พืชระดับภูมิภาคได้อีกด้วย นอกจากงานช่วยยกระดับการเกษตรกรรมแล้ว ทีมงาน Restart Thailand ยังมีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงให้เกษตรกรเข้าถึงแหล่งทุน และหน่วยงานที่พร้อมสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาในมิติต่างๆทางการเกษตร
พนักงาน Restart Thailand นะคะ ได้ทำการเขียนข้อเสนอและนำเสนอโครงการนะคะ เพื่อของงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือ NIA นะคะ
ที่จังหวัดอุดรธานีก็มีตัวอย่างของการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นกระบวนการ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเติบโตของพืช
ได้ดำเนินการขุดลอกบ่อกักเก็บน้ำปริมาตร 28,000 ลูกบาศก์เมตร เพื่อเพิ่มพื้นที่สำหรับการกักเก็บน้ำในฤดูฝน และใช้เป็นแหล่งน้ำหลักในการทำการเกษตรแบบ Smart Farming ครอบคลุมทุกพื้นที่ภายในฟาร์ม โดยจะใช้โซลาร์เซลล์ในการผันน้ำไปใช้ในการทำการเกษตร
การทำเกษตรผสมผสานเพื่อการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และตัวอย่างการสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าเกษตรอย่างง่ายๆ เช่นการเลี้ยงไก่เพื่อผลิตไข่ไก่เสริมไอโอดีน
การเลี้ยงไก่ไข่บนบ่อปลานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการทำเกษตรแบบผสมผสาน เลี้ยงไก่ไข่ได้ปลาทำให้เกิดรายได้2ทาง พร้อมทั้งยังต้องการพัฒนาเป็นไข่ไก่เสริมไอโอดีน เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้าอีกค่ะ
พัทลุงก็มีการช่วยพัฒนาพืชท้องถิ่นให้เป็นพืชเศรษฐกิจ โดยมีการจัดการอย่างเป็นระบบ
เป็นการปลูกผักเลี้ยงรวมกับสมุนไพรอื่นๆนะครับที่จะทำให้ ผลผลิตนะครับออกมาเพียงพอและมีประสิทธิภาพรวมทั้งมีคุณภาพที่ดีด้วยครับผม โซนสมุนไพรครบวงจรนะครับได้มีการแบ่งโซนนะครับจัดโซนเป็นประมาณ3โซนนะครับโซนที่1นะครับเป็นจุดควบคุมระบบการให้น้ำต่างในและนอกโรงเรือนนะครับโซนที่2นะครับเป็นงานวิจัยนะครับโดยมีการปลูกขมิ้นชันในกระถางและยังมีการปลูกขมิ้นชันลงลานดินรวมทั้งสมุนไพรต่างๆนะครับ โซนที่3เป็นสถานที่รวบรวมนะครับพันธุ์สมุนไพรพื้นถิ่นต่างๆนะครับเพื่อที่จะขยายพันธุ์และศึกษาพันธุ์ต่อนะครับ
แน่นอนว่าประเทศไทยยังต้องพัฒนาอีกหลายด้านครับ เพื่อให้ Smart Farming สามารถขยายผลไปได้ในวงกว้างมากขึ้น เพราะ Smart Farming เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเกษตรกร ห่วงโซ่ของการทำการเกษตร รวมถึงเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ที่สามารถนำไปสู่การใช้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ ซึ่งปัจจัยที่จะนำไปสู่จุดนั้นได้ ก็คือเกษตรกรต้องเปิดรับเทคโนโลยี บวกกับต้องมีผู้ขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากภาครัฐ หรือองค์กรเอกชนก็ตาม และที่สำคัญคือต้องสร้างตัวอย่างเชิงประจักษ์ให้เกษตรกรเกิดความเชื่อมั่น และเห็นผลที่เป็นรูปธรรม การที่มีพนักงานโครงการ Restart Thailand ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีหลักวิชาการ มีความคุ้นเคยกับเทคโนโลยี และเข้าถึงชุมชน จะเป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่เร่งให้ประเทศไทย มีการพัฒนาไปสู่ Smart Farming ได้มากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมครับ เชื่อว่าจริงๆ แล้วเกษตรกรไทยหลายคนนะครับ เห็นประโยชน์แล้วก็อยากจะเปลี่ยนแปลงไปทำ Smart Farming แต่ว่าเหตุผลที่เรายังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในวงกว้าง คือเรื่องของราคาของเทคโนโลยีครับ เพราะว่าต่อให้มีการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน แต่ว่าเรื่องของราคาก็ยังสูงอยู่ ปัจจัยหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าบางอย่างเราต้องนำเข้าจากต่างประเทศ หรือว่าเทคโนโลยีบางอย่างก็ต้องพึ่งพิงต่างประเทศอยู่ ย้อนกลับมาที่ต้นทางของซีรีส์เลยครับคุณผู้ชมครับ เราบอกว่าประเทศไทยจะต้องพัฒนาขีดความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี เพื่อให้เรามีทรัพยากรบุคคลคุณภาพ ที่สร้างสรรค์นวัตกรรมของเราเองได้ ถ้าทำได้แบบนั้นนะครับ เราก็จะมีนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่เป็นของเราเอง ราคาอาจจะถูกลง ทางเลือกอาจจะมากขึ้น และแน่นอนครับ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาทางด้าน Smart Farming ของเมืองไทยแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่อีกทีสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
งาน Smart Marketing ก็จะมี 2 งานนะคะ งานที่ 1 เป็นงานพัฒนาสินค้าชุมชน เพื่อยกระดับให้สินค้าชุมชนมีความโดดเด่น เป็นที่ต้องการของตลาด แล้วก็สร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชน 2 เป็นการพัฒนาท่องเที่ยวชุมชนนะคะ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน ให้มีวัฒนธรรมและเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง
สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider
Amarin Tiwi.